วัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนดงหลวงวิทยานะครับ มาให้ความรู้กับลูกๆนะครับในโครงการนะครับ โครงการการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับด้านการถูกล่อลวงการค้ามนุษย์นะครับ และก็อาชญากรรมทางไซเบอร์นะครับภัยคุกคามจากวิถีใหม่ ยุคโควิด -19 นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเบรกอยู่นะครับ ลูกๆทุกคนก็นั่งนะครับพัก เมื่อเช้าก็ท่านรองผู้ว่ามาทำพิธีเปิดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ คิวของเจ้าที่ตำรวจนะครับ เป็นตัวแทนของจังหวัดตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารนะครับ ในการบรรยายนะครับ ก็น่าจะพูดในภาพรวมๆนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
นะคะที่เข้ามามีบทบาทหลังสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมานะคะคนเราก็หันมาใช้ช่องทางออนไลน์ในการสื่อสารแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคะทำให้กลายเป็นช่องทางของอาชญากรรมข้ามชาติที่อาศัยวิทยาการความก้าวหน้านะคะมาแสวงหาผลประโยชน์แล้วก็ล่อลวงนะคะให้เด็กและเยาวชนของเรานั้นตกเป็นเหยื่อนะคะโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะซึ่งขาดประสบการณ์อีกทั้งก็ยังมีปัจจัยด้านการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางออนไลน์นะคะซึ่งดึงดูดให้อาชญากรทางไซเบอร์เนี่ยเข้ามาล่อลวงเหยื่อมากขึ้นนะคะสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหารจึงร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหารนะคะจัดอบรมโครงการการสร้างภูมิคุ้มกันการถูกล่อลวงการค้ามนุษย์และอาชญากรรมทางไซเบอร์ภัยคุกคามจากวิถีใหม่ยุคโควิด -19 นะคะของจังหวัดมุกดาหารขึ้นนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงตลอดจนใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์และก็ปลอดภัยนะคะรับมือกับเหตุการณ์ที่มันผันเปลี่ยนไปได้นะคะรวมทั้งสร้างกลไกในการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ในระดับจังหวัดกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนและนักศึกษานะคะสภาเด็กและเยาวชนที่มีอายุ 14 ถึง 18 ปีซึ่งเป็นกลุ่มที่จะเสี่ยงเข้าไปสู่กระบวนการค้ามนุษย์จำนวน 390 คนแบ่งเป็น 3 รุ่นนะคะรุ่นที่ 1 เราอบรมไปแล้วเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่โรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์วันนี้เป็นรุ่นที่ 2 นะคะวันที่ 8 กรกฎาคมที่โรงเรียนดงหลวงวิทยาแห่งนี้และรุ่นสุดท้ายนะคะจะเป็นวันที่ 11 กรกฎาคมที่โรงเรียนดอนตาลวิทยางบประมาณได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหารวิทยากรได้รับการสนับสนุนจากตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารสำนักงานพัฒนาชุมชน ขออภัยค่ะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหารปลัดจังหวัดมุกดาหารสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามุกดาหารและสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดมุกดาหาร สถานที่อบรมได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนดงหลวงวิทยา ซึ่งสมควรได้รับคำขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้กล่าวเปิดการอบรมและบรรยายพิเศษตามลำดับขอเรียนเชิญค่ะ
มันจะมีอยู่ กิจกรรมหนึ่งที่เราทำในระหว่างของยายก็คือ โซเชียล เราก็ จะเล่นโซเชียลกันไปด้วยนะครับ